สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกไก่ได้ฟักออกมาจากไข่แล้วมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน มีสีขาวหนึ่งตัวสีดำห้าตัวนะคะ
สีขาวตัวเดียว
เราจะเอาลูกไก่นี้เข้ากรงใหม่นะคะ เราเตรียมอาหารไว้สำหรับให้ลูกไก่กิน เตรียมน้ำให้ลูกไก่กินนะคะ แล้วก็มีฟางนุ่มๆไว้สำหรับลูกไก่นอนพักผ่อนนะคะ ลูกไก่ทั้งหกตัวนี้ ไม่มีแม่เลี้ยงนะคะ เราจะต้องช่วยกันดูแลให้อาหารให้น้ำ เพื่อมันจะได้เจริญเติบโตเป็นไก่ที่ดีมีคุณภาพ มีไก่เป็นไก่ที่อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ
ลูกไก่
ตอนนี้
สามวัน
ลูกไก่ทั้งหกตัว พร้อมแล้วที่จะเผชิญกับโลกใบนี้ อาหารมื้อแรกของลูกไก่อายุสามวันนะคะ กินกันใหญ่เลย กินเยอะๆโตเร็วๆนะคะ